จุกรูสวัสดีครับอัจฉริยะลูกหนังก็ต้องบอกว่าแตกกันไปแล้วครับสำหรับเมื่อคืนนี้สำหรับใครที่อยากตามกันทุกวันคลิกลิงก์หน้าช่องได้เลยครับสำหรับวันนี้มากับบอลเด่นประจำวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายน ไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศแมนซิตี้พบอินเตอร์มิลานแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การทำทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาทำผลงานได้อย่างดีมาอย่างมากโดยกวาดรางวัลมาแล้วสองรายการทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษและ เอฟ เอ คัพในเกมล่าสุดด้วย ซึ่งความพร้อมของทีมนั้นไม่มีปัญหาการจัดทัพแต่อย่างใดส่วนกองหน้าหวังพึ่งความเฉียบขาดของการประสานงานอย่างแจ็คกรีลิชและเออร์ลิงฮาแลนด์ ทางฝั่งอินเตอร์มิลานภายใต้การนำทีมของซิโมเน่อินซากิมาด้วยสภาพความพร้อมที่เต็มร้อยซึ่งตัวรุกของทีมยังอยู่กันพร้อมหน้าทั้งเอดินเซโกและเลาตาโรมาติเนสพร้อมที่จะคอยซัดประตูให้ทีมอยู่ตลอดอีกทั้งยังมีกองหน้าอย่างโรเมโลลูกากูเป็นตัวสอดแทรก ดูแล้วเกมนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ลงตัวสุดๆในเวลานี้พวกเขาตั้งเป้ากับการคว้าแชมป์ในรายการนี้เป็นหนแรกให้จงได้ด้วยแต่ทีมอย่างอินเตอร์มิลานก็มาเล่นด้วยความรัดกุมและฟอร์มของทีมก็ยังไปได้สวยดังนั้นเกมนี้อินเตอร์มิลานน่าจะเป็นการแพ้แบบหวุดหวิดเท่านั้น ฟันธงวางอินเตอร์มิลานสำราญชัย นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของบอลคัดสรรในกลุ่มบอล วี พี เท่านั้นใครที่อยากได้มากกว่านี้แอดไลน์ที่หน้าช่องได้เลยครับจุกกรู